ค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านพระเครื่องหนูดีนะคะ วันนี้เรามาเจอกัน อี พี ที่หกร้อยสี่สิบ อี พี ที่หกสี่ศูนย์นะคะ เป็นคลิปของวันที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ราคาองค์ละ หนึ่งร้อย บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆ ราคาองค์ละ หนึ่งร้อย บาททุกๆรายการนะคะ ค่าจัดส่งนะคะ น้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ ค่าจัดส่งน้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ ไม่ว่าจะโอนเงินหรือเก็บปลายทางนะคะ ขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ พี่ๆนะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะ อ่ะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก นะคะ หรือจะแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งเก็บปลายทางและโอนเงินนะคะพี่ๆ มีทั้งเก็บปลายทางและโอนเงินนะ ลูกค้าสะดวกช่องทางไหนเลือกช่องทางนั้นกันได้เลยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติด กดกระดิ่ง ติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้านะ เดี๋ยวเรามาชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะ รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆ จะเป็นเหรียญพระครูเดิมนะคะ รายการที่หนึ่งด้านหน้า รายการที่หนึ่งด้านหลัง รายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ เหรียญพระครูเดิมนะ รายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆนะ รายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สอง รายการที่สองเป็นพระขุนแผนด้านหน้าค่ะ รายการที่สองด้านหน้า รายการที่สองด้านหลัง รายการนี้รายการที่สองนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สาม รายการที่สามด้านหน้าค่ะ รายการที่สามด้านหลังเป็นเหรียญหลวงปู่ศรี ปีสองห้าหนึ่งแปด รายการที่สามนะ รายการที่สามด้านข้าง รายการนี้รายการที่สามนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่ รายการที่สี่เป็นหลวงปู่ทวด รายการนี้รายการที่สี่นะคะ พี่ๆ หลวงปู่ทวดด้านหน้า รายการที่สี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สี่หลวงปู่ทวดค่ะ รายการนี้รายการที่สี่นะคะ รายการนี้รายการที่สี่หลวงปู่ทวดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้า รายการที่ห้าเป็นพระซุ้มกอนะ รายการที่ห้าด้านหน้า รายการที่ห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่ห้าค่ะ พระซุ้มกอนะ รายการที่ห้านะ ต่อไปนะคะ รายการที่หก รายการที่หกนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ รายการที่หกด้านหน้า รายการที่หกด้านหลัง รายการนี้รายการที่หกค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดเป็นพระสมเด็จ รายการนี้รายการที่เจ็ดนะ พระสมเด็จค่ะ รายการที่เจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่เจ็ดนะคะ พระสมเด็จนะ ต่อไปนะคะ รายการที่แปด รายการที่แปดเป็นพระเปิมนะ รายการที่แปดด้านหน้า รายการนี้รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดนะ พระเปิม ต่อไปนะคะ รายการที่เก้า รายการที่เก้าด้านหน้าค่ะ รายการที่เก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่เก้านะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบ รายการที่สิบเป็นพระสมเด็จ รายการที่สิบด้านหน้าค่ะ รายการนี้รายการที่สิบพระสมเด็จนะ รายการนี้รายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะ สิบเอ็ดเหรียญหลวงพ่อรวย สิบเอ็ดด้านหน้า สิบเอ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยนะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสอง สิบสองนะคะ หลวงพ่อกวย สิบสองด้านหน้า รายการนี้รายการที่สิบสองนะ สิบสองด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบสองค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามนะคะ เป็นเหรียญพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะ รายการนี้รายการที่สิบสามนะ สิบสามด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบสามค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่นะคะ เหรียญหล่อพ่อไป สิบสี่ด้านหน้า รายการนี้รายการที่สิบสี่นะคะ รายการนี้รายการที่สิบสี่ สิบสี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบสี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้า สิบห้านะคะ พระมเหสวน สิบห้าด้านหน้า สิบห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบห้าค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบหก สิบหกนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม สิบหกด้านหน้า สิบหกด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบหก รูปหล่อหลวงพ่อเดิม รายการนี้รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดด้านหน้า สิบเจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบแปด สิบแปดเป็นพระปิดตาด้านหน้า สิบแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบแปดนะ รายการนี้รายการที่สิบแปดค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้า สิบเก้าเป็นพระซุ้มกอนะ สิบเก้าด้านหน้า สิบเก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่สิบเก้าค่ะ พระซุ้มกอ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบ ยี่สิบเป็นพระปกหลวงปู่ทิม ยี่สิบด้านหน้า ยี่สิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเป็นพระหูยาน ยี่สิบเอ็ดด้านหน้า รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ พระหูยานนะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ พระหูยาน ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ยี่สิบสองด้านหน้า ยี่สิบสองด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสองปีหนึ่งหก ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะคะ หลวงพ่อเดิมด้านหน้า ยี่สิบสามด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิม รายการนี้รายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เป็นพระกิ่งนะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่พระกิ่งนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่พระกิ่ง รุ่นทิ้งทวนนะ รายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านะคะ ด้านหน้าหลวงพ่อพรหม ยี่สิบห้าด้านหน้า ยี่สิบห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ หลวงพ่อพรหมนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกนะคะ พระสมเด็จ ยี่สิบหกด้านหน้า ยี่สิบหกด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดด้านหน้าค่ะ ยี่สิบเจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดด้านหน้าค่ะ หลวงปู่หมุน รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ หลวงปู่หมุนค่ะ ยี่สิบแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดหลวงปู่หมุนนะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะคะยี่สิบเก้าด้านหน้ารายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะยี่สิบเก้าด้านหลังรายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะต่อไปรายการที่สามสิบ สามสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีรายการที่สามสิบด้านหน้าสามสิบด้านหลังรายการนี้รายการที่สามสิบเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะรายการที่สามสิบนะต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดนะคะหลวงพ่อพานสุขนะคะสามสิบเอ็ดด้านหน้า สามสิบเอ็ดด้านหลังรายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ดปีหนึ่งเก้ารายการนี้รายการที่สามสิบเอ็ดค่ะต่อไปรายการที่สามสิบสอง สามสองพระสมเด็จรายการนี้รายการที่สามสิบสองด้านหน้าสามสองด้านหลังรายการนี้รายการที่สามสิบสองต่อไปรายการที่สามสิบสาม สามสิบสามพระขุนแผนเคลือบสามสิบสามนะคะ สามสิบสามนะคะรายการนี้นะสามสิบสามด้านหลังรายการนี้รายการที่สามสิบสามค่ะต่อไปรายการที่สามสิบสี่ สามสี่ด้านหน้าสามสี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบสี่นะคะต่อไปรายการที่สามสิบห้าค่ะ สามห้าเป็นพระท่ากระดานสามห้าด้านหน้า สามห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่สามสิบห้าต่อไปรายการที่สามสิบหก สามหกหลวงพ่อคูณด้านหน้ารายการนี้รายการที่สามสิบหกค่ะสามหกด้านหลังปีหนึ่งเก้ารายการที่สามสิบหกนะต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ด สามเจ็ดนะคะหลวงพ่อทบรายการที่สามสิบเจ็ดด้านหน้า สามเจ็ดด้านหลังรายการนี้รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะรูปหล่อหลวงพ่อทบต่อไปรายการที่สามสิบแปด สามแปดเป็นพระสมเด็จสามแปดด้านหน้ารายการนี้รายการที่สามสิบแปดค่ะสามแปดด้านหลังรายการนี้รายการที่สามสิบแปดต่อไปนะคะรายการที่สามสิบเก้า สามเก้าเป็นพระปิดตาด้านหน้าสามเก้าด้านหลังรายการนี้รายการที่สามสิบเก้านะคะต่อไปรายการที่สี่สิบ สี่สิบเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะสี่สิบด้านหน้าสี่สิบด้านหลังรายการนี้รายการที่สี่สิบค่ะต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันสี่สิบเอ็ดด้านหน้ารายการนี้รายการที่สี่สิบเอ็ดนะเหรียญหลวงพ่อกันค่ะรายการที่สี่สิบเอ็ดต่อไปรายการที่สี่สิบสอง สี่สองพระซุ้มกอนะรายการนี้รายการที่สี่สิบสองค่ะ สี่สองด้านหลังรายการนี้รายการที่สี่สิบสองต่อไปรายการที่สี่สิบสาม สี่สิบสาม เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ สี่สิบสาม ด้านหน้า สี่สาม ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ สี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ นะคะ จอบพ่อเงิน สี่สิบสี่ ด้านหน้า สี่สิบสี่ ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ จอบหลวงพ่อเงิน ต่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบห้า สี่ห้า ด้านหน้าค่ะ สี่ห้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบหก สี่หก เป็นพระลีลาค่ะ สี่หก ด้านหน้า รายการนี้รายการที่ สี่สิบหก พระลีลานะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ สี่เจ็ด นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินทรงใบโพนะคะ สี่สิบเจ็ด นะคะ ด้านหน้าค่ะ สี่สิบเจ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ สี่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด สี่แปด นะคะ หลวงพ่อพรหมด้านหน้า สี่แปด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ สี่สิบแปด ค่ะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า พระซุ้มกอด้านหน้า สี่เก้า ด้านหน้า สี่เก้า ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ สี่สิบเก้า พระซุ้มกอนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ ห้าสิบ ห้าสิบ หลวงปู่โต๊ะ ห้าสิบ ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ ห้าสิบ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุย ห้าสิบเอ็ด ด้านหน้า ห้าสิบเอ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุย ต่อไปรายการที่ ห้าสิบสอง ห้าสอง นะคะ หลวงพ่อทบ ห้าสิบสอง ด้านหน้า รายการนี้รายการที่ ห้าสิบสอง หลวงพ่อทบปีหนึ่งแปด รายการที่ ห้าสิบสอง ด้านข้าง รายการนี้รายการที่ ห้าสิบสอง ต่อไปรายการที่ ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม นะคะ เป็นมีด รายการนี้รายการที่ ห้าสิบสาม นะ เป็นมีดนะคะ ห้าสิบสาม รายการนี้รายการที่ ห้าสิบสาม นะ มีดนะ ต่อไปนะคะ รายการที่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ นะคะ พระเจ้าห้าพระองค์นะคะ ห้าสิบสี่ ด้านหน้า ห้าสี่ ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ ห้าสิบสี่ พระเจ้าห้าพระองค์ค่ะ ห้าสิบสี่ นะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า นะคะ หลวงพ่อเปิ่น ห้าสิบห้า ด้านหน้า ห้าสิบห้า ด้านหลัง ปีหนึ่งเก้า ห้าสิบห้า นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ ห้าสิบหก ห้าหก เป็นพระสมเด็จนะ ห้าสิบหก ด้านหน้า ห้าหก ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ ห้าสิบหก พระสมเด็จ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบเจ็ด ห้าเจ็ด นะคะ พระกิ่งด้านหน้า รายการนี้รายการที่ ห้าสิบเจ็ด นะ ห้าเจ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ หนึ่งร้อย บาททุกรายการ ห้าสิบเจ็ด นะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบแปด ห้าแปดรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะด้านหน้าห้าแปดด้านหลังรายการนี้รายการที่ห้าสิบแปดรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะต่อไปนะคะรายการที่ห้าสิบเก้า ห้าเก้าเป็นพระปิดตาค่ะห้าเก้าด้านหน้าห้าเก้าด้านหลังรายการนี้รายการที่ห้าสิบเก้านะคะพระปิดตานะต่อไปรายการที่หกสิบ หกสิบนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินด้านหน้าหกสิบด้านหลังรายการนี้รายการที่หกสิบค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ดค่ะ หกสิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จหกสิบเอ็ดด้านหน้าหกสิบเอ็ดด้านหลังรายการนี้รายการที่หกสิบเอ็ดนะคะพระสมเด็จต่อไปรายการที่หกสิบสอง หกสองด้านหน้าค่ะหกสองด้านหลังรายการนี้รายการที่หกสิบสองนะคะ รายการนี้รายการที่หกสิบสองต่อไปรายการที่หกสิบสาม หกสามด้านหน้าค่ะหกสามด้านหลังรายการนี้รายการที่หกสิบสามต่อไปรายการที่หกสิบสี่ หกสิบสี่ด้านหน้าหกสี่ด้านหลังหลวงปู่เพิ่มปีหนึ่งแปดรายการที่หกสิบสี่นะคะรายการนี้นะต่อไปรายการที่หกสิบห้า หกสิบห้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินหกสิบห้าด้านหน้าหกห้าด้านหลังรายการนี้รายการที่หกสิบห้ารูปหล่อหลวงพ่อเงิน ต่อไปรายการที่หกสิบหก หกสิบหกนะคะด้านหน้า หกสิบหกหลวงพ่อลีนะหกสิบหกด้านหน้าค่ะรายการนี้รายการที่หกสิบหกหลวงพ่อลีหกสิบหกด้านหลังรายการนี้รายการที่หกสิบหกค่ะหลวงพ่อลีต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ด หกเจ็ดด้านหน้าหกสิบเจ็ดนะคะหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดนะคะเป็นพระยอดขุนพลนะคะหกสิบเจ็ดนะคะ รายการนี้รายการที่หกสิบเจ็ดค่ะ หกเจ็ดด้านหน้าหกเจ็ดด้านหลังรายการนี้รายการที่หกสิบเจ็ดต่อไปนะคะรายการที่หกสิบแปด หกแปดเป็นพระรอดค่ะหกสิบแปดด้านหน้า รายการนี้รายการที่หกสิบแปดนะคะพระรอดค่ะรายการนี้รายการที่หกสิบแปดนะคะ พระรอดนะคะรายการที่หกสิบแปด หกแปดด้านหลังรายการนี้รายการที่หกสิบแปดพระรอดค่ะต่อไปรายการที่หกสิบเก้า หกเก้านะคะด้านหน้าหกเก้าด้านหลังรายการนี้รายการที่หกสิบเก้าต่อไปนะคะรายการที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบนะคะด้านหน้าหลวงปู่ขาวเจ็ดสิบด้านหน้าเจ็ดสิบด้านหลังปีหนึ่งสี่รายการนี้รายการที่เจ็ดสิบค่ะต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดหลวงพ่อพรหมเจ็ดสิบเอ็ดด้านหน้าเจ็ดสิบเอ็ดด้านหลังรายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะหลวงพ่อพรหมต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองพระปิดตานะเจ็ดสิบสองด้านหน้าเจ็ดสองด้านหลังรายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสองพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเจ็ดสิบสองต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสามรูปหล่อหลวงพ่อเงินเจ็ดสามด้านหลังรายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสามรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสี่เหรียญหล่อพ่อไปนะคะเจ็ดสิบสี่ด้านหน้า เจ็ดสี่ด้านหลังรายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสี่ค่ะต่อไปนะคะรายการที่เจ็ดสิบห้า เจ็ดห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะเจ็ดสิบห้าด้านหน้าเจ็ดห้าด้านหลังรายการนี้รายการที่เจ็ดสิบห้าต่อไปนะคะรายการที่เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกพระปิดตาค่ะเจ็ดหกด้านหน้าเจ็ดหกด้านหลังรายการนี้รายการที่เจ็ดสิบหกพระปิดตานะต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดนะคะหลวงพ่อคงเจ็ดสิบเจ็ดด้านหน้าเจ็ดเจ็ดด้านหลังรายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเจ็ดค่ะต่อไปรายการที่เจ็ดสิบแปด เจ็ดแปดหลวงปู่ทิมเจ็ดสิบแปดด้านหน้าเจ็ดแปดด้านหลังรายการนี้รายการที่เจ็ดสิบแปดต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเก้าค่ะเจ็ดเก้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินด้านหน้าเจ็ดเก้าด้านหลังรายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเก้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะต่อไปรายการที่แปดสิบ แปดสิบจอบหลวงพ่อเงินแปดสิบด้านหน้าแปดสิบด้านหลังรายการนี้รายการที่แปดสิบนะคะต่อไปรายการที่แปดสิบเอ็ดค่ะ แปดสิบเอ็ดนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินด้านหน้าแปดสิบเอ็ดด้านหลังรายการนี้รายการที่แปดสิบเอ็ดรูปหล่อหลวงพ่อเงินต่อไปรายการที่แปดสิบสอง แปดสิบสองนะคะด้านหน้า แปดสองพระขุนแผนคู่รายการที่แปดสิบสอง แปดสองด้านหน้าค่ะ รายการนี้รายการที่แปดสิบสองนะ แปดสองด้านหลัง ต่อไปรายการที่แปดสิบสาม แปดสามนะคะด้านหน้า แปดสามนะคะขุนแผนจากนารายณ์นะคะหลวงพ่อโบยแปดสิบสาม แปดสามด้านหลังรายการนี้รายการที่แปดสิบสามนะต่อไปนะคะรายการที่แปดสิบสี่ แปดสี่พระซุ้มกอด้านหน้า แปดสี่ด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบสี่พระซุ้มกอ ต่อไปรายการที่แปดสิบห้า แปดห้าเป็นพระนางพญา แปดห้าด้านหน้า รายการนี้รายการที่แปดสิบห้าพระนางพญานะคะ แปดห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบห้าพระนางพญา ต่อไปรายการที่แปดสิบหก แปดหกเป็นพระขุนแผนนะคะ ขี่ม้าอุ้มนางนะคะ แปดสิบหกนะคะ ด้านหน้า แปดสิบหกพระขุนแผนขี่ม้าอุ้มนางนะคะ แปดสิบหกนะคะ แปดหกด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบหกค่ะ ต่อไปรายการที่แปดสิบเจ็ด แปดเจ็ดหลวงพ่อมุมนะคะ แปดเจ็ดด้านหน้า แปดเจ็ดด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบเจ็ดปีหนึ่งเจ็ดนะคะ แปดเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบแปด แปดสิบแปดนะคะ ด้านหน้า แปดแปดด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบแปดค่ะ ต่อไปรายการที่แปดสิบเก้า แปดเก้าเป็นพระขุนแผนนะคะ แปดสิบเก้าด้านหน้า แปดสิบเก้าเป็นพระขุนแผนด้านหน้าค่ะ แปดเก้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่แปดสิบเก้าพระขุนแผน ต่อไปรายการที่เก้าสิบ เก้าสิบนะคะ ด้านหน้า เก้าสิบด้านหลัง รายการนี้รายการที่เก้าสิบค่ะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดนะคะ ด้านหน้า เก้าสิบเอ็ดเป็นพระนาคปกนะคะ เก้าสิบเอ็ดนะคะ พระนาคปกด้านหน้า เก้าสิบเอ็ดด้านหลังของหลวงพ่อเดิม รายการที่เก้าสิบเอ็ดนะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบสอง เก้าสองเป็นพระนางพญาค่ะ เก้าสองด้านหน้า เก้าสองด้านหลัง รายการนี้รายการที่เก้าสิบสองพระนางพญา ต่อไปรายการที่เก้าสิบสาม เก้าสามนะคะ เป็นพระขุนแผนเคลือบใบพุทรานะคะ เก้าสิบสามด้านหน้า เก้าสามด้านหลัง รายการนี้รายการที่เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่นะคะ หลวงพ่อคง เก้าสิบสี่ด้านหน้า รายการนี้รายการที่เก้าสิบสี่ค่ะ หลวงพ่อคงนะ เก้าสี่ด้านหลัง ต่อไปรายการที่เก้าสิบห้า เก้าห้าด้านหน้าค่ะ เก้าห้าด้านหลัง รายการนี้รายการที่เก้าสิบห้านะคะ เก้าสิบห้าพระไม่ทราบที่ค่ะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบหก เก้าหกพระขุนแผนใบพุทรานะคะ เก้าหกด้านหน้า เก้าหกด้านหลัง รายการนี้รายการที่เก้าสิบหก ต่อไปรายการที่เก้าสิบเจ็ด เก้าเจ็ด นะคะ หลวงพ่อเดิม ด้านหน้า เก้าเจ็ด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ เก้าสิบเจ็ด นะคะ หลวงพ่อเดิม ต่อไปรายการที่ เก้าสิบแปด เก้าแปด รูปหล่อหลวงพ่อจาดนะคะ เก้าสิบแปด รูปหล่อหลวงพ่อจาดด้านหน้า เก้าแปด ด้านหลัง รายการนี้รายการที่ เก้าสิบแปด รูปหล่อหลวงพ่อจาด ต่อไปรายการที่ เก้าสิบเก้า รายการสุดท้าย เก้าสิบเก้า พระขุนแผนด้านหน้าค่ะ เก้าสิบเก้า นะคะ ด้านหน้า รายการนี้รายการที่ เก้าสิบเก้า รายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ ค่ะวันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆครบแล้วนะคะ เก้าสิบเก้า รายการองค์ละ หนึ่งร้อย บาททุกรายการเลยนะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หกร้อยสี่สิบ นะคะ หนึ่งร้อย บาททุกรายการ ค่าจัดส่งขออนุญาตบวกค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาท ไม่ว่าจะโอนเงินหรือเก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาทนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่องทางการติดต่อของน้องสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก ค่ะ หรือจะแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งเก็บปลายทางและโอนเงินนะคะ พี่ๆ พี่ๆสะดวกช่องทางไหนเลือกช่องทางนั้นกันได้เลยนะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ค้าค่ะ ไว้เจอกันใหม่กับ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ